และนี่ก็คือน้องเดียคนสวยของเรานั่นเอง ส่วนผมเรียกลุงตรงเต็งก็ได้นะครับ
ลุงโตงเตง
และเรากำลังจะไปไหนครับน้องเดีย
ด่านพรมแดนหนองคายค่ะ
จะไปตะลุยลาวกันใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
งั้นพวกเราก็ไปกันเลยครับ และในทริปนี้พวกผมขับรถกันไปเองนะครับ น้องเดียเป็นคนขับรถ ส่วนผมรับหน้าที่เป็นคนเมาส์มอยนั่งข้างๆ น้องเดียครับ น้องเดียจะได้มีเพื่อนนั่งคุย จะได้ไม่ง่วงและไม่เหงานะครับ เราจะขับรถกันยาวๆ เริ่มจากกรุงเทพตรงไปหนองคาย เราจะใช้เวลาขับรถอยู่ แปดชั่วโมงสามสิบสองนาทีครับ
ฝั่งตรงข้าม
สำหรับคนที่ยังไม่มีพาสปอร์ต พอไปถึงหนองคายแล้ว สิ่งแรกที่ควรทำก็คือไปทำ Border Pass ที่อยู่สำนักงานออกหนังสือผ่านแดนหนองคาย ส่วนที่ตั้งที่จะไปทำบัตรคือหาง่ายมาก
อ๋อจริงดิ
สำนักงานตั้งอยู่ด้านหลังของศูนย์ราชการจังหวัดหนองคาย นี่เอง และซอยทางเข้าก็อยู่ติดศูนย์ราชการจังหวัดเลยนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย ด้านหลังของศูนย์ราชการจังหวัดหนองคาย เพื่อนๆก็จะเจอตึกนี้กันครับ เพื่อนๆรู้กันยังว่า เพื่อนๆยังสามารถเข้ามาทำหนังสือผ่านแดนวันไหนก็ได้ โดยที่ไม่มีวันหยุดราชการ ตั้งแต่ แปดโมงตอนเช้า ถึง สิบเจ็ดโมงตอนเย็นกันเลยนะครับ ส่วนวิธีทำหนังสือผ่านแดน คือง่ายมาก แค่เรานำบัตรประชาชนติดตัวเอาไว้ แล้วนำไปแสดงต่อเจ้าพนักงาน เพียงแค่นี้คุณก็จะได้หนังสือผ่านแดน ที่ใช้เวลาทำไม่ถึง ห้า นาที
ไว้ปานฟ้าแมบ
ต้องเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะ
คนละสามสิบบาท
คนละสามสิบบาท สามารถอยู่ได้กี่วันครับ
สามวัน
สามวันอ๋อ
และก่อนที่เราจะข้ามด่านไปถึงฝั่งกำแพงนครหลวงเวียงจันทร์ เราควรทำการเปิดอินเทอร์เน็ตโรมมิ่งของเราให้เสร็จเสียก่อน พอไปถึงฝั่งนครหลวงเวียงจันทร์แล้ว เราจะได้ใช้อินเทอร์เน็ตของเราได้เลย
Yes!
คนที่ขับรถส่วนตัวมา ก็สามารถหาที่จอดรถใกล้กับตม.ได้เลยครับ ส่วนค่าจอดรถจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อคืนนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่โดนชาร์จมากกว่า หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป ก็หมายความว่าคุณโดนจกตาแล้วครับ
โดนจกตา
ส่วนที่เราจะจอดรถค้างคืนก็หาได้ไม่ยากนะครับ สถานที่จะอยู่ด้านหลังของเซเว่น ก่อนที่จะเข้าไปถึงตม.นะครับ
อ่าหลังเซเว่นเลยมันจะมีลานโล่งๆที่จอดรถนะ
สรุปแล้วคนที่ไปจอดสองร้อยบาทอันนั้นคือโดนชาร์จนะคะ
อ่าโดนโดนจกตาละโดนจกตาละ
โดนจกตา
พร้อมหรือยังหนูหนูพร้อมแล้วนะ
ถ้าพร้อมแล้ว เราก็เดินกันโลด และก่อนที่เราจะเดินเข้าไปถึงตม.เราก็เจอท่ารถตู้ ที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารทั้งคนไทยและคนลาวจากฝั่งหนองคายไปอุดร หรือแม้กระทั่งไปส่งต่อผู้โดยสารที่สนามบินอุดรได้ครับ ส่วนราคานี้ผมขอบอกได้เลยว่าเป็นกันเองเอามากๆครับ
แต่อุดรตั๋วเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยห้าสิบห้าบาท อ่า เห็นไหมห้าสิบห้าบาทนะ ใครที่อยากนั่งรถตู้จากหนองคายไปถึงอุดรห้าสิบห้าบาทมาตรงนี้เลยนะมาหาเจ้เลยนะ อ่ามาหาเจ้เลยครับ อ่า ก็คือใช้รถตู้ตัวเดียวนะเนาะไม่ต้องขนถ่ายของ อ่าสองร้อยนะจำไว้นะ พวกยูทั้งหลายที่ดูอยู่ เออ พวกยูหลาย ๆ ที่ที่ดูอยู่นะสองร้อยไปถึงสนามบินไม่ต้องขนถ่ายไม่ต้องเปลืองค่าแท็กซงแท็กซี่อะไรก็คือ บอกเจ๊เข้าไปว่า ฉันจะไปสนามบินสองร้อยเจ๊ เจ๊จัดให้เลยจ้ะถึงสนามบิน
เราจะข้ามฝั่งเนี่ย ไปตรงนู้นเลย
เดินไปอีกนิดเดียวก็จะเจอตู้ เอ ที เอ็ม กันละครับ
เนี่ย เอ ที เอ็ม นะสองตัวกสิกรและกรุงไทย
ต่อจาก เอ ที เอ็ม มาก็จะเป็น Money Exchange กันละครับ และก่อนที่เราจะทำการสแตมป์ออกจากประเทศไทย เราต้องเซร็อก Border Pass ที่เราเพิ่งทำมาไว้หนึ่งใบ ค่าเซร็อกสิบบาทครับ และเวลาเปิดปิดของด่านไทยก็คือ
ก็คือเข้าตรงนี้เลยนะ เออ หกโมงเช้าปิดสี่ทุ่มตอนเย็น
พอเราทำการสแตมป์กันเสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อตั๋วรถเมล์ข้ามด่านหนองคายไปเวียงจันทน์กันแล้วนะครับ
โอเค ละสามสิบบาท
ค่าตั๋ว สามสิบ บาทครับ
เราจะขึ้นรถบัสข้ามฝั่งเรา จะได้ยืนหรือจะได้นั่งเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกที
เมื่อรถเมล์มาถึงแล้ว
สู ฮีบฟ้าวขึ้นรถด่วนเดี๋ยวนี้
อ๋อ
สรุปว่าพวกเราสามคนได้ทั้งตั๋วยืนและตั๋วนั่งครับ
สะพานมิตรภาพไทยลาว
ถึงลาวแล้วครับ ทุกคน
อ่ะ
พอถึงลาวแล้ว เราก็ทำการสแตมป์ขาเข้ากันเลยครับ
มาถึงที่นี่ ปลอดภัยเนาะ
วันที่เราไปลาวคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ใช้เวลาอยู่ที่ด่านประมาณสัก สิบ นาทีกันครับ
น่าจะ
สแตมป์ขาเข้ากันเสร็จแล้วเดินออกมานิดนึงซ้ายมือก็จะเจอที่ก๊อปปี้ครับ
ถือ เอ่อ border pass ที่เป็นกระดาษอ่ะ ต้องมาทำการ copy ทำสำเนาเก็บไว้อีกนะ
ถ่ายเผื่อไว้เลยก็ได้นะ เพราะว่าขากลับก็ต้องใช้อีก
นะสีเขียวยังอยู่ไหม
เกิดอะไรขึ้น คือตอนนี้พวกเรากำลังมองหารถบัสสีเขียว
เอออยู่อยู่เร็วๆ
เป็นรถบัสประจำทางครับซึ่งรถบัสจะมารอรับผู้โดยสารที่หน้าด่านที่ลาว
ยื่นเลยยื่นเลยยื่นเลย
แล้วขับต่อไปส่งผู้โดยสารที่ในเมืองเวียงจันทน์กันนะครับ แต่ก่อนจะออกไปขึ้นรถกันนะครับ พวกเราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเข้าประเทศคนละ สี่สิบ บาทกันนะครับ
ภาษีขาเข้า คนละสี่สิบบาทนะ อ่ะ
พอเสร็จจากช่องที่หกก็ยื่นต่อช่องที่ห้ากันได้เลยนะครับ
ไปแล้ว
ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากสบาย อยากนั่งรถตู้จากหน้าด่านเข้าไปเมืองเวียงจันทน์ก็สามารถสอบถามกับพวกพี่ๆรถตู้ที่ยืนรออยู่ด้านนอกกันได้เลยนะครับ
เนี่ยสามารถนั่งแท็กซี่ได้เนี่ยแต่เราจะไปรถบัสครับ เร็ว
แต่ในทริปนี้พวกเราจะเดินทางไปกับรถโดยสารประจำทางกันครับ เนี่ยคือพวกเราต้องวิ่งกันใหญ่เลยเพราะกลัวตกรถ
เร็ว เรียวของจริงไหม เรียวของจริงไหมจ๊ะหนู นี่ไง
ยิ่งรีบกันเท่าไหร่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ยังจะไปขึ้นรถผิดฝั่งกันอีก วิ่งกันแทบตาย จะเหลือที่ว่างให้พวกเราไหมนะ โชคดีจริงๆครับ ที่ยังเหลือที่ว่างให้พวกเราอยู่ ส่วนค่ารถเมล์ก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน กีบครับ
ประมาณห้าสิบบาท
ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง รถก็จะถึงบขส.เวียงจันทน์กันแล้วนะครับ
ถึงท่ารถเวียงจันทน์ละ
และอีกช่องทางหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆ
ก็ วันนี้โอเค
คนที่กลัวโกงค่าโดยสาร
ยังอยู่ที่เดิม
ก็สามารถเรียกรถก๊อกก๊อก
เนี่ย หน้าตาที่เป็นไปซิเลิศๆก๊อกๆผู้ใดมาลาวนี่สามารถเอิ้นได้เลยเด้อ เปิดประทุนสบายไปมาสบาย
เพื่อนๆสามารถเรียกรถก๊อกก๊อกได้ผ่านแอป ที่ผมจะโชว์ไว้ให้เพื่อนๆดูในคลิปนะครับ และนี่จะเป็นแอปของก๊อกก๊อกครับ โลก้า เพื่อนๆก็สามารถเรียกรถใช้ได้นะครับ และอีกแอปหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเพื่อนๆ ก็คือ InDriver ครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ InDriver เขาจะมีโปรกันนะครับ ต่อไปเราก็จะมาสอบถามกูรูผู้ที่รู้จริง
อ่ะ
ผู้ที่ใช้จริงกันนะครับ
วันนี้เราก็สิมาสอบถามเรื่องผู้ที่ใช้จริงเนาะกอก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 ที่ลาว เป็นยังไงบ้างเดียวพูดดิ
ของเดียเนี่ยใช้เป็นซิมไทยเนาะลงทะเบียนของระบบไทยได้ไม่ต้องใช้ซิมลาวก็ได้
ใช้ซิมไทยเปิดโรมมิ่งมา
ใช่ใช้ซิมไทยเปิดโรมมิ่งมาก็ก็สามารถสมัครได้อ่ะมันก็จะมีให้เราเลือกเป็นสามล้ออ่าหรืออาจจะเป็นรถเอ่อบ้านทั่วไป
รถยนต์
อ่ารถยนต์ทั่วไปก็ได้แล้วแต่เราจะเลือก
อืม เป็นยังไงค่า
ของของเดียค่าโดยสารเออ
ค่าโดยสาร
เดียเรียกจากเอ่อที่โรงแรมของเดียไปเอ่อ ตลาดเช้าก็ประมาณสามถึงสี่กิโล เออ
อืม
อยู่ที่ประมาณห้าพันกีบ
What?
ห้าพันกีบถ้าเทียบกับเงินไทยก็ประมาณสิบไม่ไม่ถึงสิบบาทดีประมาณ
ค่าโดยสารเขาคิด
แปด
เขาคิดก็คือห้าพันกีบใช่ไหม
อ่าใช่แปดบาทโดยประมาณ
อืม ไม่ถึงสิบบาทอ่ะ เอาจริงๆไม่ถึงสิบบาท
ก็นั่งถ้าจริงๆถ้ามากันสี่คนก็นั่งได้แบบก็คือนั่งได้เลยสี่คนถ้ามากันสี่คนก็เฉลี่ยสองบาท
เออตกคนละสองบาท เออ
ก็จะถูกกว่าเอ่อรถรถตุ๊กๆเนาะถ้ารถตุ๊กๆก็คือจะประมาณเรทประมาณสองร้อย
อ่า อยากฝากถึงคนไทยที่อยากจะมาเที่ยวเวียงจันทน์แล้วกลัวโดนโกงค่าค่าโดยสารค่ารถอะไรเงี้ย
อ่าหายกังวลใจไปได้เลยเพราะว่าเรามีแอปพลิเคชันเนาะเดี๋ยวนี้มันก็
อืม
เข้าถึงแล้วทางที่ลาวก็คือเข้าถึงแล้วก็คือมีแอปพลิเคชัน ก๊อกก๊อก ไดโรอยู่ที่ว่าเออเราสะดวกที่จะเลือกแบบไหนแต่ว่าของเดียโดยส่วนตัวคือเดียใช้ก๊อกก๊อกแล้วรู้สึกแบบโอเคเพราะว่าค่าโดยสารมันถูกมาก
อ่า
Happy.
ราคาน่ารัก
ใช่ราคาน่ารัก